เดี๋ยวกูถือ อุ้ย อะ อะ เอ้า เชี่ย เวรแล้ว <laughs> เหลือกูคนเดียว อุ้ย มาแล้ว ก๊อป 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 เชี่ย แล้วก๊อปไปไหนวะ อุ้ย
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
Run.
โอ้ย โอ้ย อะไรวะ โอ้ย โอ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ย อ๋อ เจ็บ ตัวเหี้ยอะไรวะ ก๊อฟเหี้ยก๊อฟไปเกิดตรงนั้นเลยเหรอ เชี่ยก๊อฟไปเกิดข้างล่างเลยเหรอ เออ ตาย ไม่ไหวแล้ว อ๋อ